เตรียมพร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ไปกับการศึกษาในประเทศแห่งแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ไร้ที่สิ้นสุด ที่งานแนะแนวศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่น JEDUCATION Fair ครั้งที่ 40 ออนไลน์ ที่จะพาทุกคนไปค้นหาและค้นพบทางเลือกของการศึกษาอันหลากหลายในญี่ปุ่นที่เหมาะกับคุณ พบกับกิจกรรมทั้งไลฟ์ สัมมนา เวิร์กช็อปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัมมนาเตรียมความพร้อม เพื่อวางแผนการศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นตามเป้าหมายของคุณแบบครบทุกระดับ ตั้งแต่ระดับมัธยมปลาย สถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น มหาวิทยาลัย และวิทยาลัยวิชาชีพ เข้าทดสอบความรู้ภาษาญี่ปุ่น พร้อมวางแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ตรงเป้าหมาย รับฟังแนวทางการไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น ข้อมูลทุนการศึกษา อัปเดตสถานการณ์เรียนต่อญี่ปุ่นในปัจจุบัน วิธีการเตรียมความพร้อมรับมือกับมาตรการเข้าประเทศญี่ปุ่นสำหรับนักเรียนที่กำลังจะไปเรียนต่อญี่ปุ่นในอนาคต เข้าห้องซูมพูดคุยสดๆกับสถาบันการศึกษาคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่นกว่า 30 สถาบัน คลาสเรียนภาษาญี่ปุ่นหลากหลายหัวข้อ และรับโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายสำหรับผู้ที่สมัครเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือสมัครเรียนต่อญี่ปุ่นกับ JEducation ภายในงานนี้ เข้าใจครบจบในงานเดียว 7-20 กุมภาพันธ์ 2022 เข้าร่วมฟรีทางออนไลน์ กิจกรรมจัดโดยศูนย์แนะแนวศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่น JEducation